รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีนะครับคุณผู้ชมสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมเนรมิตครับ
และตอนนี้นะครับเราสองคนทำรายการในเทปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับอยู่หน้าบ้านซึ่งเป็นของรางวัลที่เป็นความเหนื่อยยากตลอดหนึ่งปีเต็มๆของผู้แข่งขันในรายการเกมเนรมิตนะครับซึ่งเราได้ทราบไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าใครได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ก็คือคุณโอคุณอามนะครับนี่คือบ้าน
ครับ ครับ ครับ
เอส ซี จี Home มีมูลค่าสูงกว่า สิบห้าล้านบาทครับ และตอนนี้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเขาฉลองกันข้ามวันข้ามคืนเจ็ดวันเจ็ดคืนทุกวันนี้ยังไม่หลับไม่นอนเลยครับ
ครับ โอ้เหรอขนาดนั้นเลยครับ
มีความสุขมากกับบ้านหลังนี้เดี๋ยวกดนั่นกดนี่นี่นวัตกรรมนี้เดี๋ยวจะกระโดดเตียงนอนนอนคว่ำนอนหงายสลับกันไปโอ้สนุกสนานครับนั่นคือความสุขของผู้แข่งขันนะครับผู้ชนะซึ่งเป็นเจ้าของบ้านคุณโอคุณอามนะครับแต่วันนี้ครับเราสองคนมาเจอคุณผู้ชมเนื่องจากว่าเทปวันนี้ตรงกับวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมพอดีนะครับเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เรียกได้ว่าเป็นการสมน้ำหน้าคุณนะครับ
ครับ สมนาคุณครับ
สมนาคุณที่คุณติดตามเราตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นแฟนรายการกันเป็นของขวัญที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมเพราะว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับรายการเกมเนรมิตมีทั้งความประทับใจความสนุกสนานน้ำตาซาบซึ้งและสุดท้ายเรามีภาพดีๆประทับใจมาฝากเป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่กันเลยทีเดียวครับ
ครับ ครับ เราไปประมวลภาพเหล่านั้นไปพร้อมๆกันเลยละกันนะครับคุณผู้ชมเชิญเลยครับ
เปิดศักราชของรายการเกมเนรมิตกับคอนเซ็ปต์สร้างเพื่อให้สู้เพื่อบ้าน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการเกมเนรมิต ทุกอย่างที่นี่ เอส ซี จี และเกมเนรมิตเริ่มต้นมาให้แล้ว ที่เหลือมันอยู่ในมือคุณ เชิญครับ
ที่แข่งขันกันสร้างสาธารณประโยชน์ที่ใดก็ได้ทั่วทั้งประเทศไทย เพื่อมอบให้กับชุมชนได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งก่อสร้างนั้นอย่างมีความสุข สาธารณประโยชน์แห่งแรกสร้างความปิติยินดีตื้นตันใจทั้งผู้ให้และผู้รับ แม้จะมีน้ำตาแต่ก็เป็นน้ำตาแห่งความดีใจครับ มาต่อกันด้วยสถานที่ที่เรียกน้ำตาจากผู้ชมอีกแห่งหนึ่งครับ ถึงแม้จะมีความผิดพลาดความเศร้าความผิดหวัง แต่ทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจกันอย่างเต็มที่เพื่อไปให้ถึงความสำเร็จที่หวังเอาไว้ครับ
เกิดปัญหาแล้วครับทีมสีแดงเกิดการผิดพลาดขึ้น เพราะวางบล็อกไม่ตรงกับแบบ ทำให้ต้องเลื้อออกมาเริ่มต้นกันใหม่
คือแบบ หนูสงสารทุกคนเลยอะค่ะสงสารทั้งสี่คนเลย จะให้เลือกว่าอยากให้ใครออกก็ไม่อยากเลือก แต่มันมันเป็นเกมมันทำอะไรไม่ได้อะ แล้วหนูก็รู้ว่าแบบแต่ละคนเขาแบบเดือดร้อนจริงๆสี่คนเขามีจุดมุ่งหมายหมดเลยอะไรเงี้ย เขามีสิ่งที่เขาอยากได้เขามีเป้าหมายในการแข่งเกมอะไรเงี้ย แต่ว่า เกมมันก็คือเกม
รู้สึกแย่มากๆ ทีมน่าจะเดินต่อไปได้ดีกว่านี้ครับ
ในส่วนลึกๆแล้ว ก็เสียใจนิดหน่อยครับ แต่ว่ามันก็คือเกม ครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาใหม่ครับเล่นใหม่ได้
ต้องเลือกให้ดีนะครับว่าใครจะเป็นผู้ถูกพักพักคนไหนมีผลยังไงได้เวลาเลือกแล้วครับ
เอ่อพักน้องโยโย่ค่ะ
คุณทำได้แค่ให้กำลังใจคุณพ่อของคุณครับ คุณมีวินาครับอยากจะบอกอะไรคุณพ่อ บอกซะ
สู้ๆเดี๋ยวผนังอ่ะ พ่อต้องวาดนะ วาดแล้วก็ตัด ก็แปะ แล้วพรุ่งนี้เกม เต็มที่นะ มันก็ยังมีโอกาส มันก็ยังมีโอกาสอยู่
หมดเวลาแล้วครับ มีนาเชิญครับ
รู้สึกแย่ที่ตอนนี้เหลือแค่คุณพ่อคนเดียว แล้วคุณพ่อก็ เสียใจคือเขารู้สึกผิดในหลายๆอย่าง หนูอยากจะบอกพ่อว่า ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรทั้งนั้น ถ้าเราไม่ได้อะไรเราก็ไปสร้างใหม่ด้วยกัน
ไอการที่ต้องถูกดีดออกมาสองคนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในแผน
อืม
นะที่เราเคยวางไว้ว่าว่าอาจจะโดน
อืม
เราจะทำยังไงกันต่อนะฮะประมาณนั้น
อืม ครับ
ครับ
ก็ ไม่เคยห่วงครับ เพราะว่าสองคนนั้นเป็นคนทำงานอยู่แล้ว
ครับ
จริงๆเราสองคนแค่แสดงว่าเป็นคนทำงานเพื่อให้ฝ่ายนู้นเนี่ยเอาเราออก
อือหือ
แล้วเขาก็เดินตามแผนเรา
อ
จนืได้เป็นไงเป็นไงตามแผน
ม ตามแผนเหรอ
อืม
วันนี้ได้มาทำงานนี้พอเกม พอเกมเชิญเนี่ยไปปุ๊บนึกบอกลูกเลย แม่อยากทำ ลูกบอกว่าแม่เหนื่อยนะเหนื่อยแม่ก็อยากทำเพื่อจะถ่ายทอดให้เด็กรุ่นหลังเยาวชนรุ่นหลังว่าการที่เราจะ รู้จักประหยัดรู้จักใช้สิ่งที่สมควรใช้รู้จักอะไรต่างๆอะไรหลายๆอย่างเนี่ยตรงนี้ คำสอนของพ่อยอดเยี่ยมมากจริงๆเพราะฉะนั้นอยากจะบอกลูกๆและเยาวชนรุ่นหลังว่า ให้ยึดถือคำของพ่อไว้เศรษฐกิจพอเพียงคุณพ่อคุณแม่เธอจะไม่ลำบากเลยและตัวเธอเองก็จะไม่ลำบากด้วย
ของ
เมื่องานเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นทั้งสองหนุ่มก็เริ่มหิวแล้วครับ
เต็มที่นะครับ ทีมช่างผมคงทานอิ่มแล้วใช่ไหมครับ
บรรยากาศมันไม่ได้เท่าไหร่อืม มันต้องนั่งพื้น
นั่งพื้นเลยเหรอ
อืม
ปูเสือไหมปูเสือไหม
อืมต้องนั่งพื้น
คุณคุณนะคุณคุณแล้วเนี่ยกลับบ้านแล้วเนี่ย มานั่งพื้นอีกแล้ว
เอาเอาน้ำใส่ขันมาด้วย เอา อืมเอาไป
เอ้า ผม ผมทานข้าวอยู่นะครับไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างครับ
เอาซาวแท็กหน่อยซาวแท็ก
โอ้ยให้เวลากินข้าวจังน้อยนะ
โอ้แปลเป็นไทยแล้วแปลว่า
แปลว่าให้เวลาผมทานข้าวบ้างนะครับ
อ่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็
ภาษาอังกฤษก็
Let me eat something first
อ้าว
อ่า ได้สามภาษา
อืมอันนี้
พวกคุณ กลับไปทำงานแล้วไปนั่งรออุปสรรค ด้วยใจระทึกดีกว่าครับเชิญกลับเนรมิตต่อครับ
มารับฟ้านะ
มีถามด้วยว่าใครวะนะครับ ก็ ขอโทษที่พี่ดังไม่พอ
ช่วงหน้ากลับมาติดตามไฮไลท์ของเกมเนรมิตในช่วงครึ่งปีหลังจะสนุกสนานและซาบซึ้งแค่ไหนห้ามพลาดครับ